ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะทำ challenge ใน YouTube ที่ที่จะทำ Martry two Mega Project Challenge ก็คือ challenge นี้จะมี หนึ่งร้อยสิบ โปรเจกต์ถูกป่าวะโอเคครับทุกคนก็จะเป็นโปรเจกต์อันนี้นะครับ มันจะมีประมาณ หนึ่งร้อยสิบ โปรเจกต์นะครับ ประมาณนั้น ก็คร่าวๆนะครับ ก็ลองดู ก็คร่าวๆนะครับ ก็ผมจะให้ดูนะครับ ก็คือมีเป็นเนื้อหาเป็น heading เป็น number เป็น text แล้วก็เป็น networking มี classes ก็แบบอาจจะเป็นการฝึกเขียนด้วย class trading web แล้วก็ไฟล์ database graphic media แล้วก็ games โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นหัวข้อหัวข้อไป แล้วก็ในหัวข้อนั้นๆ ก็จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับหัวข้อนั้น นี่แหละครับคือ Fibonacci Sequence Program in C แต่ผมจะทำด้วย สาม ภาษาก็คือ C C plus plus แล้วก็ Go เพราะว่าอยากรู้ภาษานั้นๆ ก็จะทำโปรเจกต์ด้วยภาษานั้นๆ สามครั้ง Fibonacci Sequence ไม่ยากนะครับ มีมีฟังก์ชันเป็นที่ calculate Fibonacci basic แล้วก็จะมีฟังก์ชันที่จะ get input จาก user ที่จะ type มา easy แล้วก็จะมี main function ที่จะ run the logic easy แล้วมา run โค้ดกัน gcc main dot c and and ทำไมหา and ไม่เจอ and a dot out โอเค enter number to generate Fibonacci sequence ถ้าผมใส่ เก้า ก็จะเป็น สามสิบสี่ โอเค สิบสอง ก็จะเป็นร้อยเท่าไหร่ร้อยสี่ ร้อยสี่สี่โอเค ก็โปรแกรมแรกก็จะเป็นประมาณนี้อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่า first step ของอ่า dev vlog นี้ที่จะเป็น Marty what Marty Mega Project นะครับ โอเค ไม่ยาก ใครที่อยากจะรู้เรื่องโค้ดนี้มากกว่านี้ก็ไปดูที่ GitHub ได้มีลิงก์ แล้วก็ถ้าใครไม่เข้าใจ Fibonacci Sequence ก็มีลิงก์ให้ด้วย ก็เพราะว่าผมอธิบายไม่ค่อยเก่ง อีกคนหนึ่งอธิบายเก่งกว่า ไปดูกันได้นะครับ โอเค that being said see you in the next project ลืมบอกไอ้ร้อยสิบโปรเจกต์เนี่ย ผมจะทำทุกโปรเจกต์ และทุกโปรเจกต์นั้นๆ ผมจะทำคลิป แล้วก็รอติดตามนะครับ
Fuck, I'm telling you. Looking at my chain, don't drown. Looking at my chain, don't drown. Looking at my chain, don't drown.
Yo, who this?
Looking at my chain, don't drown.
So
Rolling it, bitch, you know me. And when your bitch.